ชื่อรัตนาพรวรฉัตรค่ะ เรียกพี่ยุก็ได้ค่ะ อายุ 41 ปีค่ะ ปกติแล้วเป็นข้าราชการครูแต่ว่าตอนนี้ลาออกค่ะ ก็ มา เรียนแพทย์ประยุกต์ค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการแพทย์ประยุกต์บำบัดตัวเอง พี่ยุเป็นโรค SLE แล้วก็เป็นมะเร็งเมื่อปี 45 ซึ่งมันเป็นโรคร่วมจาก SLE อะค่ะ โรค SLE ก็คือโรคแพ้ภูมิตัวเองอะค่ะแต่ว่าพี่ยุไปที่ปอดก็ตัดปอดไป ค่ะขั้วหนึ่งด้วยความที่ว่าพี่ยุเป็น2เด้งก็คือโรค SLE ด้วยใช่ไหมคะมันก็จะไปทำลายไต ค่ะตับก็จะอักเสบแล้วก็จะท้องโตค่ะเวลาที่ตับอักเสบก็ต้องไปเจาะน้ำออกแล้วก็เดินไม่ไหวค่ะกระดูกมันก็จะค่อยๆเสื่อมลงไปค่ะ ถ้า SLE ถ้ามันกำเริบเขาก็ให้พาริโซโลนค่ะแล้วก็รักษาตามอาการค่ะแต่ถ้า CA ก็คือให้คีโมแต่ว่าตอนนั้นจะใช้คีโมเม็ดอะค่ะแล้วก็เป็นยาต้านที่เป็นยานอกบัญชีหลักเดือนละ 7,000 บาทค่ะ แล้วก็ ต่อมาก็จะขึ้นเรื่อยๆค่ะเดือนละ10,000 กว่าบาทปรากฏว่าสามีก็เสียชีวิตแล้วก็ตัวเองก็คือ ยังไม่รับราชการค่ะ ก็เบิกไม่ได้ก็เลยต้องใช้เงินตัวเองค่ะแต่ต่อมารับราชการแล้วก็ยังเหมือนเดิมต้องใช้ยานอกบัญชีหลักเพราะว่ายาในบัญชีเอาไม่อยู่ค่ะปี 60 ก็ พอดีอาจารย์หมอ แพทย์ประจำตัวค่ะเขาก็บอกว่ามี <coughs> ผมเคยเห็น มีคนไทยอยู่คนหนึ่งค่ะเป็นด็อกเตอร์เนาะซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าจะต้องยังไงคุณลองไปศึกษาดู ค่ะก็ศึกษาค่ะเพราะว่าตลอดระยะเวลา 20 ปีเนี่ยใช้อาหารเสริมมาตลอดทุกตัวทุกอย่างค่ะแล้วก็เป็นหนี้ 700,000 บาทกู้สหกรณ์ครูเนาะเพื่อ ปรากฏพอดีว่าแม่ติดเตียงด้วยค่ะตอนที่ ปี 60 นี่ไม่ได้รักษาแล้วค่ะมันไม่มีที่พึ่งอะไรแล้วค่ะอาหารเสริมก็กินมาหมดทุกยี่ห้อแล้วค่ะ ก็ไม่มีเงินรักษาแล้ว ก็หมดหวังเหมือนกันนะ เพราะว่า ตัวเองก็รู้ว่า อีก4 เดือนข้างหน้าก็คือถ้าเกิดไม่เจาะน้ำก็แน่นแล้วก็ประมาณ6 เดือนก็เสียชีวิตค่ะ ก็พอมาเจอตัวนี้ก็พอกินก็รู้สึกพอใจเหมือนแบบ ว่าทำไมด็อกเตอร์แบบเก่งจังเลยอะชุบชีวิตเราขึ้นมาค่ะ จนทุกวันนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่ แค่1 ปีกับ8 เดือน แต่เรารักษามา20 ปีอะค่ะ แล้วก็ยังใช้หนี้สหกรณ์ก็คือเหมือนว่า ทำให้มันมีรายได้ขึ้นมาค่ะอาทิตย์ละ 8,000 นะคะก็ใช้หนี้สหกรณ์หมดไป 200,000 บาท ถ้าเกิดว่าอาหารเสริมตัวเนี้ย มันทำให้เราแบบดีขึ้น ก็ขออธิษฐานหน้าพระเลยค่ะว่าจะ คือเหมือนช่วยคนต่อๆไปไม่ให้ทุกข์แบบเรา ยุก็เลยตัดสินใจเรียนแพทย์ประยุกต์ค่ะ ตอนนี้ก็บำบัดคนไข้มะเร็ง 6 คนที่มะเร็งเป็นศูนย์ โดยใช้บอกได้เลยว่า ใช้อาชิตองตัวเดียว ซึ่งเขาจนมากค่ะ แล้วก็ทุกครั้งเขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนพี่ยุว่า ทุกครั้งที่พี่ยุเจอด็อกเตอร์พี่ยุอยากแบบ อยากรู้สึกว่าเข้าไปกราบ เขาก็จะเหมือนกันว่าเจอพี่ยุเขาก็อยากจะเข้ามากราบพี่ยุเหมือนกัน เพราะเหมือน ชุบชีวิตเขาขึ้นมาค่ะ อยากจะขอบคุณดรมากๆค่ะ ที่ช่วยวิจัยสมุนไพรไทยทำให้ชีวิตอีกหลายชีวิตได้เหมือนเกิดใหม่อะค่ะ